อีกครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกของคุณกิคุณดีว่าตอนนี้เจ้าของไม่อยู่นะฮะพี่อุ๊บและครูชาไทยกลายเป็นเจ้าของไปเลยอ่ะไปเราเดินกันรอบๆนี่ดูต้นไม้ ต้นไม้สวยมากมาดูต้นไม้นี่แล้วเร็วดูต้นไม้เลยสวยมากเลยนะต้นไม้นี้แฟนคลับคุณกิคุณนิวนำมาให้นะนะเมื่อวานคุณนิวเขาก็ทำสวยมากเลยนะครับเออเห็นไหมไปเราเดินตรงนี้ดูภูเขาทางนี้สวยๆมา มาดูมาตามมาชาไทยมาภูเขาทางนี้
นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่อุ๊บ
เจ็ดโมงเช้านะครับ
เจ็ดโมงเช้าครับ
ที่เมืองไทยเจ็ดโมงเช้านะครับ เห็นไหม
อ๋อ
อืมยังสวยมากนี่ภูเขา อ่าภูกระโล้นเหรอภูกระโลภู
ภูกระโล้น
ภูกระโล
ภูกระโล้เหรออ๋อภูกระโล้
นี่เต็นท์อ๋อดูดิดิเต็นท์นี่อ่าถ้าคนไม่อยากนอนในห้องก็มากางเต็นท์ตรงนี้ได้
อ่า
ตรงนี้ที่เป็นของคุณกิ
อ๋อเป็น เป็นลานให้กางเต็นท์นอนนะ
อ่าเป็นลานนะครับเมื่อวานคุณพ่อคุณกินะมาขับรถอะไรเขาเรียกรถอะไรแทรกเตอร์เหรอ
รับลมหนาว แทรกเตอร์ครับรถไถ
แทรกเตอร์มาไถที่นี่นะฮะ
ครับ
เขาทำงานกันเองเลยคุณกิคุณนิวคุณพ่อคุณแม่ช่วยกัน tag team ไม่จ้างใครเลยนะนะผักสวนครัว น้องนิวก็ปลูกเองดูเต็นนะที่นี่มีผักทุกอย่างเลยนะ
อันนี้คือเขาบอกว่า อันนี้ครับพี่อุ๊บ
ฮะ
เขาจะปลูกสวนสวนเป็นตะวันนะครับนี่นี่ดอกตะวันครับ
ดอกทานตะวันนะอ๋อ
กำกำกำลัง กำลังปลูกครับเอาเบี้ยมาปลูกครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นทุ่งทอเอ่อทุ่งทุ่งตะวันอ่ะมา
ถ้า ถ้าเดินเอ่อถ้าขับรถเข้ามาก็จะเห็นเนี่ย
ส่วนที่ตรงนี้ก็พี่อุ๊บแนะนำแล้วนะครับว่าให้คุณกิปลูกอ่าเป็นเป็นที่พักอ่ะอาจจะมีห้องน้ำในตัวตั้งได้สี่ห้าหลังเลยเผื่อคนชอบบรรยากาศส่วนตัวมีห้องน้ำในในตัว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอ่าริมริมหนองน้ำนี้ทำเป็นเรือนแพศาลายื่นไป ซึ่งคุณกิบอกว่าจะปลูกห้องให้พี่อุ๊บให้ที่ปลูกเลยว่าให้พี่อุ๊บมาพักผ่อนส่วนตัวเลยบอกโอ๊ยตายเอาขนาดขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกเอาเรือนไทยดีไหมบอกโอ๊ยตายละถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันทีนึงก็พี่ว่าคงจะทำหน้าที่ช่วยทางนี้เป็น
อืม
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์โปรโมทให้นะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับ
ไปครับผม
ไหนต้นเขาบอกต้นมะเดื่อตรงไหนอะ
ต้นมะเดื่อเหรอครับ
ต้นอะไร เขาบอกต้นมะเดื่อเมื่อกี้มีมีมีคนตอนไลฟ์สดมีคนบอกว่ามีต้นมะเดื่อ
ต้นมะเดื่อ
ตรงไหน
เฮ้ย อันนี้ต้องระวังนะครับ ไอ้
ฮะ
ไอ้นี่นี่นะครับนี่
ต้นนี้มันจะโค่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตายแล้วใช่ไหม
ต้องต้องห่างๆใช่ครับ ตายแล้วห่างๆอะ
อ๋อมัน
พร้อมพร้อมที่จะร่วงลงมาเลยอ่ะ
โอ้ถ้าถ้าลมมาทีเลยนะตายแล้ว
ใช่ใช่ครับ ต้องเดินห่างๆครับพี่อุ๊บ
เหรอ ไม่มีโอ้ตายแล้วตรงนี้ไม่รู้ใครมา
มันหักครับโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่น้อยๆนะ
อืมอืมเดี๋ยวเอามาตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้สวย นี่ครับ เป็นเขาเรียกอะไรหนองน้ำเหรอ
นี่ครับน่าน่าน้องน้ำเพิ่งเพิ่งทำมาเองอ่ะน่าน่าจะอ่า
น้ำไหน ฮะ
น่าจะ เลี้ยงปลาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอธรรมชาติใครจะมาขุดขนาดนี้
นี่ไงก็ดูดิครับเนี่ย
ฮะ
ขุดเองเนี่ยครับ
อันอันนี้ขุดเองแต่อันนู้น
อันนี้ขุดเองอันนั้นธรรมชาติครับ
เออ
น้ำใสเลยนะครับ
เหรอ นี่อันนี้อันนั้น
ถ้ามีเวลาว่างนี่คุณกีบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรือมา พาไปหาหอยปัง
หายในนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับหาในนู่นนั่งนั่งเรือหา
อืมมาเดินมานี่หน่อไม้อันนี้เออไม้ไผ่อ่ะ
ไผ่บ้านครับไผ่บ้านครับ
สวย
รกๆแบบนี้
สวยตรงนี้สวย เห็นไหมครับนี่บรรยากาศดีไหมโอเคไหมอ่าเห็นไหมมันดีไหมแสงมาแล้วแสงมาแล้วเป็นไงครับโอ้
นี่ ครับ
มาแล้ว
ร้อนร้อนครับพี่อุ๊บ
ตรงนี้เนาะเห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
ครับนี่ครับเห็นครับ สวยสวยครับ
ครับเนี่ยบรรยากาศดีครับสบายเลยเห็นไหม
ครับ
สดชื่นมากนะครับ ไปเราตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเราไปตรงนี้หน่อย ครับเช้านี้ที่กกอกนะครับ อากาศอย่างดีนะครับเมื่อเช้าไปใส่บาตรไม่ทันตื่นสาย เพราะว่านอนดึกด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีภารกิจฮะเดี๋ยวสายๆเราก็จะถ่าย อ่ากาแฟสุขภาพดีอ่ะมาตรงนี้หน่อยนึงมามาตรงนี้หน่อย เดินไปตรงนี้คืออะไรฮะยังไม่เคย
มันเป็นวัดครับถ้าตรงไป
เหรอไกลไหม
ไกลครับ
เอ้าเดินไปถึงวัดหรือเปล่าไม่ใช่เดินไปถึงวัดไหม
ไม่ไม่กล้าไปครับ มันมืดมันน่ากลัวครับ
มืดเหรอกลางวันยังมืดเหรอเปลี่ยวเหรอ
มัน ไม่มันมันคือต้นไม้สองขอบข้างครับมันมืด
เหรอเอ้าเขาอะไร
แล้วก็ยุงยุงลายเยอะครับ
ยุงลาย
ไม่มีใครอยู่บ้านนะ
เหรอไม่เป็นไรหรอกเขาคงเขาคงรู้ที่ว่าจะลงตรงไหนยังไงนะครับ เนี่ยเออตกลง ไม่มีใครอยู่เลยเขาปล่อยให้เราเป็นเจ้าของรีสอร์ทไปแล้วไอ้เขาของโฮมสเตย์ไปแล้ว
ใช่ครับ เขายุ่งยุ่งครับ
เหรอ ครับ
พี่นิวก็ยุ่งตั้งแต่เช้า
มีตุ่มน้ำ
คุณกีก็
ไปส่งลูก
จะส่งลูกใช่ไหมครับ
ครับเขาเดี๋ยวเขาไปส่งลูก
โอ้วันวันนี้วันวันจันทร์ใช่ไหมครับ
วันจันทร์เรียนกันเนี่ยที่ตรงนี้ดีมากนะถ้านะ
ใช่ครับ
ถ้าได้ทำอะไรนะเป็นเป็น
ทำทำทำเพิ่มได้อีกครับผมว่า
ได้หลายหลังเนี่ยหลายหลังไหม
หลายดังหลายหลังเลยครับ
เหรอนะ
ที่ยังเหลือเยอะเลย
เนี่ยพื้นที่ของเขาแต่ต้องต้องปรับดินหน่อยเนาะดินมันยังไม่เสมอใช่ไหมปรับดินหน่อย
ใช่ใช่ครับ
อืมโอ้ดีจังเลย
บรรยากาศดีครับ
สามารถปลูกอะไรได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
อืม จริงๆเนาะ
ถ้าทำแบบเป็นเป็นนี่สองชั้นแบบจะได้เห็นวิวนี่สวยเลยครับ
มา เออก็ดีนะทำก็มีความเป็นไทยมีห้องน้ำในตัวเผื่อคนชอบอะไรที่เป็นส่วนตัว
ใช่ใช่ครับ
มากกอกเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับ
แต่ว่าดีอีกอย่างหนึ่งครับนะไอห้องน้ำรวมจะได้แบบคนที่มาเที่ยวจะได้แบบ
อะไรแบบนี้ เอ๊ะ ฮะ
รู้จักกันสนิทสนมกันคุยกันอะไรแบบนี้จะได้นั่งคุยกันแต่ว่า
รอ อืม มันก็ดีอย่างเสียอย่างเพราะว่าต้องรอคิวถ้าเกิดคนเยอะสิคะมันก็จะอั้นกันไม่ไหวนะ
ดีอย่างดีอย่างเสียอย่างครับ <laughs>
<laughs> มันก็จะรอคิวกันหน่อยนะครับก็เป็นอะไรที่พี่อุ๊บมากกอกเป็นครั้งที่สิบได้แล้วนะครับก็มาทุกครั้งก็มีความสุขมีความสนุกนะครับก็เดี๋ยวต้องมาอีกนะครับเดี๋ยวกลับวันนี้กลับตอนค่ำนะฮะเพราะต้องทำงานกันเดี๋ยวเจอลุงพลป้าแตนครูอุ๊บครูชาไทยแล้วก็น้องลิต้านะฮะที่จะจะมาถ่ายอ่าซีรีส์เล็กๆนะฮะของกาแฟสุขภาพดีอาทิตย์หน้าก็อาจจะได้มาอีกนะครับกำลังคุยดีลเรื่องงานเดี๋ยวมีงานอัปเดตเราละยาวๆเลยนะครับวันนี้วันนี้ก็คงโอ้โหกลางวันร้อนหน่อยนะกอกๆจะร้อนหน่อยนึงนะครับ ตอนเย็นตอนเช้าอากาศจะดีนะครับนะเห็นไหมเห็นภูเขาไหมอันนี้หมอกไม่มีนะฮะแต่ละวันก็อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ วันนี้ครูชาไทยได้กี่คลิปแล้วเมื่อเช้า
วันนี้ได้คลิปเดียวครับเดี๋ยวไปถ่าย
เหรอ
ไอ้สวนยางที่เดินแบบอีกคลิปหนึ่งครับเพราะว่ายังไม่ถ่าย
อ่าอ่าสัญญาอ๋อถ่ายเดินแบบได้เหรอ
ก็ไปถ่ายสถานที่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องทำทำชั่วโมงให้ได้ครับพี่อุ๊บครับ
หรอโอเคโอเคตอนนี้ต้องระวังนะเพราะต้นกับแก่
ระวังครับ ใครที่มาต้อง
เห็นไหมยังเห็นไหมตรงนี้สวยไหมตรงนี้ได้ไหม
เลื่อนรถดีๆครับ
ข้างหลังเป็นไงโอเคไหม โอเคอาจจะเดินแบบหน่อยอ่ะขอเดินแบบหน่อยนะ
สวยสวยครับ อ่าอ่าหยุดก่อนหยุดก่อนครับ เดี๋ยวผมขอไปตั้งกล้องก่อน
อืม
นี่
นี่
อ่าตรงนี้ตรงนี้ครับพี่อุ๊บนี่สวย
เพราะทุกวัน
อุ้ยเข้าเข้ากับเสื้อเลยอ่ะ
เหรอเพราะทุกวันฉันคือรันเวย์
มาครับ อุ้ย เด่นมากครับ
อะไรเด่นคนเหรอ
คนครับคนเด่นมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อมันเข้ามันเข้ากับ background ข้างหลังอ่ะ
เหรอเสื้อกอกๆนะแฟนคลับให้มา
สวยสวยพี่อุ๊บ
แทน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 มาแล้วมิสบางกะปิมาสู่กกอก แทนแทนเพราะทุกวันฉันคือรันเวย์อุบโมเดลไทยแลนด์เดินถอยหลังก็ได้สวยเหรอที่มันไม่เสมอกันนะ
หมุนหมุนหมุนแบบมิดแกนหน่อยมิดแกนมุกดาหารน่ะ
โอ้ไม่ไหว ที่มัน ปึ๊บ
นั่น
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไปอีก
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้นั่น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 
ที่มันไม่เสมอกันอายโอ้ยลมบ้าหมูเลย
<laughs>
ครับก็ดีนะฮะบรรยากาศนี่นี่นี่ภูเหล็กไฟนี่นี่มาตรงนี้นี่ภูเหล็กไฟ
อ๋อโอเคครับ ไปดูภูเหล็กไฟนะครับ
ในตำนานนะครับภูเหล็กไฟนะฮะภูเหล็กไฟ
ในตำนาน นี่ภูเหล็กไฟครับ
นี่นี่ภูตาล้อนี่ภูเหล็กไฟ
ครับผม อืม
ไฟ เนาะก็ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกันครับ
นี่นะครับเอามาดูผักสวนครัวว่า
อ่าไปเลยครับ
น้องนิวเขาปลูกอะไรบ้างตรงข้างหลังนี่มาตามมา นี่คือรวมๆนะหน้า
รวมๆครับข้างหน้า
บอกบอกให้คุณกินั่นแล้ว
นี่ครับ
ทำป้ายขึ้นตรงนี้สวยมากเลยนะเหมือน
ต้องทำป้ายข้างหน้าครับ เพราะว่าผมขับรถผ่าน ผ่านสามสี่รอบแล้วครับพี่อุ๊บ
หลง หลงเหรอ
หลงครับ
ลูกค้าหลงทุกคน อ่ามีผักสวนครัว นี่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 
นี่นี่เขาปลูกเองนะครับ
อ่ามีอะไรบ้างมาดู
อ่า นี่เขามีป้าย มีป้ายติดอยู่ครับอยู่ครับพี่อุ๊บ ไปแนะนำผักหน่อยครับ
มะเขือ
นี่พี่อุ๊บนี่
ฮะ
นี่ต้นต้นทานตะวันนะครับเขากล้าเองอ่ะ
มะเขือ เหรอ
แล้วเขาก็เอาเอาไปปลูกด้านข้างไงครับ
เหรอนี่นี่มะเขือ
นี่มะเขือ
นี่ผักชีไอ้ผักชี
นี่มะเขือ
นี่นี่ผักชีใช่ไหมนี่ผักชีอ่ะ
อ่าผักชีครับ ผักชี เขาเขาเรียกว่าผักเสริมหรือเปล่าผมไม่
เหรอ ผักผักชีนี่ผักชีอ๋อที่เรากินตรงนี้โอ้โหดีจัง
นี่ ใช่ใช่ครับ ที่ที่เอาไปใส่ก๋วยจั๊บให้กินนะครับ
สะอาด ไร้มลพิษอ๋อนี่อะไรเหมือนผักชีฝรั่ง
โอ้ย
นี่นี่ต้นหอมป่ะนี่ไอ้ผักบุ้งป่ะนี่ผักบุ้งใช่ไหม
อันนี้ผักบุ้งครับ
ผักบุ้ง
นี่
โอ้ตายเห็นไหมมีที่ดินขนาดนี้เราก็สามารถทำอะไรอะไรได้
ก็เก็บเก็บเอาไปทำอาหารให้
นี่ต้นกระเจี๊ยบ
อ่าลูกค้านะครับ
กระเจี๊ยบใช่ไหมนี่กระเจี๊ยบใช่ไหม
ที่มา ที่มาพักนะครับ
นี่กระเจี๊ยบใช่ไหม กระเจี๊ยบใช่ไหม
อ๋ออันนี้ผักกระเจี๊ยบครับ
เหรอเอาต้มกินเหรอ
กระเจี๊ยบนี่ อ่า แก้โรคภูมิแพ้นะครับ
เหรอมันทำไมใหญ่ทำไมอันใหญ่จังเลย
ใช่ครับ ต้นใหญ่มากเลยครับทุกคน
อันนี้มะละกอ
อ่า พี่บอกว่ามะละกอ
มาตำต้มตำกันเลย้
โอ
อ้าว เห็นไหมมีเรื่อง
อุ้ยลูกใหญ่พี่อุ๊บ
เหรอ
ต้นเล็กๆเองอ่ะ
ต้นเล็ก
ต้นเล็กครับพี่อุ๊บ
เออตำส้มตำกินเอาตรงนี้เลยไม่ต้องเอาที่ไหนแต่นี้จะมีพริกเออพริกก็มีนะตะไคร้
นี่ โอ้มีหลายต้นครับพี่อุ๊บนี่
อืมอืมตะไคร้ก็มี
นี่ เดี๋ยวมามาดูรอบๆพี่อุ๊บพาไปดูต้นกล้วยหน่อย
ไหน
นี่ต้นกล้วย
เอาฝั่งฝั่งนู้นเอาถ่ายฝั่งนู้นเป็นสวนยาง
อ่าฝั่งนู้นเป็นสวนยางครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นสวนยางนะครับ
ครับ
ว้ายลูกแม่โอ้ย
อ่าลงลงลง
ลูกแม่ ฝั่งนู้นจะเป็นสวนยาง
<laughs> ถ่ายสดๆครับไม่มีสคริปต์ไม่มี
ครับ
ไม่มีเมคอัพครับจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดได้ครับตอนนี้
เนี่ย ปลูก ไม่มีงูนะดิฉันกลัวงูค่ะ <laughs> ถ้างูมาตัวใครตัวมันที่มันยังไม่สม่ำเสมอ
อ่ามีมีมีชะอมด้วยครับพี่อุ๊บ
ฮะ
ชะอม
ใช่เหรออ๋อที่ทอด
นี่ชะอมที่ใส่ใส่ทอด
ไข่ใส่ไข่กินกับน้ำพริกกะปิโอ้ยชอบมากเลยตายละ
ใส่ไข่ครับ นี่นี่คือต้นอะไรพี่ครับพี่อุ๊บนี่นี่นี่ตรงนี้นี่
โอ้โหนี่นี่
มะนาวป่ะครับ
หืมใช่ไหมส้มโอป่ะ
นี่พี่อุ๊บรู้จักกันไหมครับต้นตะขบอ่ะ
ตะขบอ๋อเขาเรียกกระจี้รู้จักอร่อยเด็ก
นี่ กะกะทิบ้านผมเรียกตะขบ
เด็กๆชอบกินอ่าอ่ารู้จักอร่อยดีด้วย
เป็นลูกลูกแดงๆครับ
<laughs> ตายแล้วนี่อ่ะถ่ายหน้านี่นี่คือข้างหน้ารีสอร์ท
นี่ข้างหลังอ่าข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
เหรอ
อ่าที่มองจากฝั่งถนนดำนะครับจะเห็นแบบนี้ครับ
ครับครับ
เป็นมีมีหลายห้องนะครับกั้นเป็นหลายห้อง
ครับ เหรอครับเป็นไงบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีครับนี่ครับ
ได้กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วกี่
นี่ฮะ สิบนาทีแล้วครับนี่
เหรอกี่นะ
อ่าเอาเอาเอาสักสิบห้านาทีเอาอีกห้าอีกห้านาทีมา
อ่ะตรงนี้มา อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะนี่มาถ่ายมามาสัมภาษณ์คุณกิ๊กหน่อย
อ่าพี่กี่มาเลยนะครับแต่
อ๋อนี่ห้อง
ก็ดูยุ่งๆอยู่นะครับ
นี่อ๋อนี่ฮะนี่
อ๋อนี่ก็เป็นห้องพักครับพี่
ห้องพักนะครับเนี่ย
ก็ยัง
กำลังปรับปรุงนะทำทำเสร็จไม่เสร็จแต่ก็
ทำเสร็จเป็นบางส่วนครับกำลังกำลังปรับปรุงนะครับ
นอนดีฮะอากาศดีสบายนะมีอะไรนะเขามีกล้องอะไรนะเขามีอะไรนะ เรียกอะไรอ่ะ กล้องวงจรเหรอใช่ไหม
กล้องวงจรใช่ไหมครับ
ครับมาเลย
นี่ อุ้ยตรงตรงนี้สวยครับแสงนี้อู
อากาศดีมากเหนื่อยไหม
้
ดูดูเจ้าของด้วย
นี่ครับ
วิ่งมั่วให้ให้พี่กับคุณชาไทยเป็นเจ้าของไปแล้วดูสิให้ให้ดูแลไปแล้วเหรอ
ยังไลฟ์อยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ย
อ่าอันนี้คลิปฮะ
เป็นเป็นคลิปครับ
อ๋อ
ครับครับคลิปคลิปแล้วครับ
นี่นี่มาจากไหนครับเห็นเห็นวิ่งไป
นี่นี่นี่เจ้าของนะ
เดี๋ยว
ดู
วิ่งมา
กำลังจะไปต่อน้ำครับผม
ดูดูสภาพเจ้าของแล้วแล้ว
ไปต่อน้ำ
สวัสดีครับ
ตกลงให้พี่เป็นดูแลคุณชาไทยนี่ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวรับแขกแทนเลยนะครับเนี่ยหาพุงหากินกันเองเลย
ครับ ครับ
นะครับขยันมาก
ไม่เป็นไรครับหากินกาแฟหากินขนมแถวนี้ครับ
เนี่ยฮะคนขยันอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขและจะมีคนรักแล้วก็จะมีเงินมีทองเข้ามาตลอดน่ารักมากอย่าลืมนะครับโฮมสเตย์กาแฟกกอกของคุณกิน้องนิวดันดันได้ให้ถึงวันนี้น่า
อ่า
สี่หมื่นครับ
จะได้สี่หมื่นแล้วนะ
สี่หมื่นครับผม
ต้องสี่หมื่นครับวันนี้
สี่หมื่นยัง วิ่งยัง
ยังยังไม่ได้ดูเลย
สี่ดูดูยังครับ
เหรอ
น่าจะใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวดูนะ
ยังไม่ดู
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับผม
อ่าไปทำงานก่อนทำงานก่อนเดี๋ยวพี่หากินเองเลยนะ
ครับ
ได้ครับมี
เป็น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 โฮมสเตย์พี่ไปแล้วนะ
ใช่ครับผมยกให้เลยครับยกให้เลย
ยกให้แล้วอ้าตายแล้วนี่ใครเหยียบนี่เดี๋ยวมาดูได้ร่องรอยใครคุณชาไทย
นี่ เดินเดินไปก็เหยียบกลับมายังเหยียบอีกโอ้โห
เออตะบ้าเดินเนี่ย
ดูดิไม่ได้รอยเท้าผมอะ
บอก เออรอยเท้าคาชัยเออเออนี่ดูหน่อไม้ดูหน่อไม้เห็นบอกว่าเอามาผัด
มา เอามาผัด
ต้ม นี่หน่อไม้เออนี่นี่เขาเรียกหน่อไม้อะไร เอ๊ะหน่อไม้อะไร
ไม่ใช่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับนี่
เดี๋ยวคุณนิวกินได้
กินกินได้ครับหน่อไม้กินได้หมดเลย
นี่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 อ๋อนี่นี่เนี่ย
นี
อย่างนี้อย่างนี้กินได้เหรอ
่ พี่อุ๊บกินได้ครับนี่
แกงได้เลยนะครับ
เหรอแกงเลยเหรอ
นี่แกงได้เลยครับเนี่ยพี่อุ๊บ
เหรอนี่นี่เนี่ย โอ้ยตายละ
อุ้ยเยอะเลยเนี่ย
นี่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 หลายอัน
อันนี้ อันนี้ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆครับนี่
อันนั้นนี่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 รอยตัดใช่ไหม
นี่ต้องรอรอให้ ยาวก่อนเราจะได้เยอะ
เหรอรอยตัดเนาะนี่เนาะอ๋อนี่ตรงตรงนี้กินได้นี่ฮะอ๋อถ้า
ๆ กินได้ครับพี่อุ๊บครับ
ไม่ถ้าเกิดเราไม่กินมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ จะเป็นไม้ไม้ใหญ่ครับ
ใช้เวลานานเลยใช่ไหมก็ใช้เวลานานใช่ไหม
ก็ก็ไม่นานครับพี่อุ๊บ
มีสวนครัวเยอะแยะเลยนะครับ
นี่ไปดูไปดูผักอ่า มีมีผักปลูกด้วย
นี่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 คืออะไร
นี่ครับผัก นี่ครับ
ชอบต้นไม้ตรงนี้สวยมากกลางคืนสวยมากพอเปิดไฟนะจะมีไฟระยงระยายสวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืมโอเคเนาะได้ยังคะอ่ะถ่ายตรงภูเขาพี่อยากเห็นภูเขาเราจะถ่ายข้างหน้า
ครับ ครับ
ถ่ายข้างภูเขาเนี่ย
นี่ครับ
อืมเนี่ย โอเคไหม
สวยครับ
สิบสามแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวอ่ะมาจะได้แล้วเดี๋ยวจะกินกาแฟละจะกินโอวัลตินละ
โอวัลตินแล้วผมส่งไว้ให้แล้วครับ
เหรอ ว้าย
ระวังครับนี่ บอกบอกแต่ผม
ชาไทยเหยียบไปสองรอบเดินออกไปก็เหยียบกลับมาก็เหยียบ
<laughs> เหยียบไปสองรอบแล้ว
กับดักเลย
วางกำดัก
อ่าครับ
พี่กีบอกว่าวางกับดัก
อ่าตรงนี้สวยๆอ่ะมาตรงนี้ครับ แล้วข้างหลังดิเห็นตรงนี้เอาของดักตรงนี้ตรงนี้
มา
ครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เราอยู่ที่ตอนนี้ที่โฮมสเตย์นี้ที่กกตูมนะครับซึ่งห่างไม่ไกลจากกกอกสองกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตการทำงานเพราะว่าเก้าโมงเช้าเดี๋ยวเราต้องเจอกันที่บ้านลุงพลป้าแตนกับการถ่ายทำกาแฟสุขภาพดีลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บครูชาไทยและน้องริต้าฮะมากันนะวันนี้สนุกสนานแน่เก้าโมงเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
ครับ อย่าลืม อย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมอุ๊บวิริยะ ชาแนลและชาไทย ชาแนลนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากกดอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้นะครับเจอกันนะครับอีกคลิปครับ
ครับ บ๊ายบายครับ